มะนาวต้นเดียวเก็บได้เยอะขนาดนี้ดูสิครับลูกใหญ่ลูกโต ทำยังไงให้มะนาวของเรา ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเหมือนต้นนี้นะครับผมพอเพลินเก็บมาแล้วได้เยอะขนาดนี้ยังติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเหมือนเดิมเลยครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ ปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น เหมือนต้นบ้านพ่อเพลินแบบนี้เลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่าน เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมา บำรุง
มะนาว
กำลัง ติดดอกออกผลให้ลูกดกนะครับ โดยวิธีง่ายครับคุณผู้ชมครับนี่เลยครับ ในวันนี้เราจะใช้ยาพารานี่ครับ ยาพาราช่วยให้
มะนาวของเรา
ติดดอกออกผลได้ง่ายนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอพ่อเพลินขอคนละ1 Subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือน คลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปเลยครับเราไปดูวิธีการทำให้
มะนาวของเราติดดอกออกผล
ลูกดกเต็มต้นด้วย ยาพารากันเลยนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่เราจะนำมาบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเก็บกินได้ตลอดทั้งปีนะครับอย่างแรกก็จะมีนี่ยาพารา แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังเราใช้แค่2อย่างนี้แหละครับ มะนาวของเราก็ออกดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับ ยาพาราเซตามอล หรือว่ายาพาราเฉยๆนี่แหละครับ เราจะใช้แค่2เม็ดนะครับก่อนอื่นนะครับ ให้เรานำมาทุบ ยาพาราของเรา ให้แตกละเอียดก่อนนะครับหรือ ครับ เสร็จแล้วให้เราใส่ครับ ในเครื่องฉีดพ่นของเราเลยนะครับแบบนี้นะครับ ใส่ลงไปเลย แบบง่ายๆและไม่ยุ่งยากเลยครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วเราตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลัง2ฝานะครับเครื่องดื่มชูกำลัง ลืมบอกไปนะครับว่าน้ำเปล่า1ลิตรนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็ปิดฝาเขย่าส่วนผสมทั้งหมด นี่ครับคุณผู้ชมครับง่ายๆนะครับ ในการบำรุงมะนาวบำรุงพริกให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น ใช้แค่2อย่างเท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วให้เรานำไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านมะนาวของเรา ได้เลยนะครับ ฉีดพ่นได้เลยนะครับ ฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านมะนาวแบบนี้รับรอง มีมะนาวติดดอกออกผลตลอดทั้งปีแน่นอนเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเก็บกินไม่หวาดไม่ไหวนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวให้ติดดอกออกผลในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม